เรามาดูเรื่องการแปลงทศนิยมนะครับให้เป็นเศษส่วนนะถ้าสมมุติเรามีทศนิยมอยู่ชุดหนึ่งนะ เช่น 385.459 นะ.459 เพราะฉะนั้นเลขหลังทศนิยมตัวนี้มันจะมีอยู่กี่ตัวนะดูนับดู1ตัว2ตัว3ตัวใช่ไหมครับนะวิธีแปลงเป็นเศษส่วนนะเราก็ใส่0 3ตัวแล้วเอา1ตัว1นำหน้านะเอา0 3ตัวและเอาตัว1นำหน้าเนี้ยเรานับเลยครับนะ1 2 3เราใส่0 3ตัวเลย1 2 3แล้วเอา1นำหน้าเพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปหารด้วย เอา 1,000 ไปหารตัวทั้งหมดนี้เราก็จะได้เศษส่วนที่เราต้องการนะค่าไม่เปลี่ยน นะครับ เห็นไหมครับนะนับ1 2 3นะครับ0 1 2 3 0 3ตัวแล้วใส่1นำหน้าเอาไปหารเลยนะเราก็ได้ คำตอบที่ต้องการนะครับไม่ยาก นะเดี๋ยวเราดูในตัวอย่างต่อๆไปนะครับ